สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเก็บ CD Original นะครับผม รวมทั้งหมดก็จะมี ยี่สิบสอง ชิ้นด้วยกันนะ เมือง เอ หก เมือง แซด หก เมือง เอฟ แปด และก็อื่นๆอีก สอง ชิ้นนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเก็บกันเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางจุดเพื่อนๆอาจจะยังไม่มีนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคลียร์ quest นะครับผม อันไหนที่เพื่อนๆค้างอยู่เนี่ยไปเคลียร์ให้มันครบก่อนเนาะ และก่อนไปเก็บเพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับ สักประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นะ เพราะว่ามันจะมีบางชิ้นที่เราต้องใช้เงินในการซื้อนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรูปของแต่ละจุดกันก่อนนะครับว่ามันมีอยู่จุดไหนบ้างเนาะ ก็จะเป็นจุดสีแดงๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้มีบอกนะว่าจุดไหนคือหมายเลขอะไรนะทุกคน แต่ว่าเราก็ดูตามนี้กันไปก่อนนะ ซึ่งเวลาเก็บเนี่ยมันไปตามเก็บได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่จุดเอง อันนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับเมือง A นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสนามพลเมืองของเมือง A รูปต่อไปก็จะเป็นของเมือง Z นะครับผม ซึ่งจุดสีเขียวเนี่ยคือร้านค้าที่เราต้องไปซื้อของนะครับ มันจะมีบางจุดที่เราต้องเอาของไปให้ เอ็น พี ซี นะ เราถึงจะได้แผ่นเพลงมานะครับ และรูปสุดท้ายก็คือของเมือง F นะครับ ที่เป็นจุดสีเหลืองเนี่ยคือจะเป็นชั้นใต้ดินของเมือง F นะครับทุกคน โอเค พอเรารู้จุดตามนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปวิ่งตามเก็บกันเลยดีกว่านะครับผม เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกและปลอดภัยอยู่ใช่ไหม งั้นตรงนี้ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man World ในราคาคุ้มๆ ปลอดภัย การันตีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า ห้าแสน คน ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เพียงแค่แอดไลน์ at Richman Shop ก็สามารถเติมเกม One Punch Man World ในราคาถูกๆ เร็วทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น และโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีน แปด เกมลดคุ้มเมื่อเติมผ่านบนเว็บลดสูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับผม มาเริ่มกันที่เมือง A นะครับ พอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วเนี่ย เริ่มจากจุดวาร์ปเลยนะ ให้เพื่อนๆวิ่งตรงมาเลี้ยวขวานะครับผม ตรงมาเรื่อยๆ มาเจอกับพนักงานร้านขายขนมปังนะครับ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อที่สามนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราตอบคำถามนั่นเอง เราก็กดเลือกที่ข้อแรกไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มตอบคำถามนะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ เขาจะถามเกี่ยวกับการทำขนมปังเนาะ เราก็ใส่เตรียมแป้งเข้าไป ต่อไปข้อที่สองนะครับ ก็คือข้อหนึ่งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณนี้ สำหรับข้อที่สามให้ตอบคำว่ากินเกลือนะครับ อ่า แค่นี้นะครับผม เราก็จะได้แผ่นเพลงหมายเลขหนึ่งมาแล้วนั่นเองนะ ทีนี้ให้เราหันซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ร้านกาแฟได้เลย ก็ให้วิ่งมาคุยกับพนักงานร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เลือกเป็นข้อที่สี่นะครับผม แล้วเราก็จะได้แผ่นเพลงหมายเลขสี่มานั่นเอง ทีนี้ให้เราวิ่งมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เข้ามาคุยกับแคชเชียร์นะครับ เลือกซื้อสินค้า แล้วก็เลือกอันแรกได้เลย ซึ่งอันนี้จะราคา สองพัน เนาะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าให้เราเตรียมเงินมาด้วยนั่นเองนะครับผม ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปไปที่โรงหนังนะครับ ไวที่สุดก็คือเข้ามาที่ชื่อเสียงกลุ่มเนาะ แล้วก็เลือกที่โรงหนังตรงนี้ กดที่กดเคลื่อนย้ายนะครับทุกคนก็จะวาร์ปเข้ามาที่โรงหนังนะ แล้วก็มาคุยกับพนักงานต้อนรับได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแรกนะครับผม เข้ามาที่ร้านค้ากลุ่ม เราก็ไปทำ quest เพื่อให้ได้แต้มชื่อเสียงมานะครับ ขอให้ได้แค่สิบแต้มเนาะ เราก็เอามาแลกกับแผ่น CD เพลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปให้เราแวะมาที่ร้านอูด้ง แล้วก็มาคุยกับเชฟร้านบะหมี่ ให้เลือกตอบข้อส อง เราก็จะได้แผ่นเพลงมานะครับและก่อนจะออกจากร้านอุด้งเราก็คุยอีกทีนึงนะครับทุกคนเพื่อซื้ออุด้งนะเพราะว่าคนต่อไปเนี่ยเราจะต้องเอาอุด้งไปให้เขาด้วยนั่นเองอ่าเราก็ซื้อเลือกเป็นอุด้งมังสวิรัติหรือว่าซื้อเผื่อไปเลยก็ได้นะครับทุกคนมีแค่สี่เมนูเนาะก็ซื้อให้มันหมดไปเลยโอเคพอเราซื้อครบเสร็จแล้วนะครับก็วิ่งออกมาจากร้านเนาะแล้วก็แวะไปที่สวนพลเมืองนะครับจากนั้นวิ่งไปหาคุณยายนะครับผมคุณยายเนี่ยก็จะนั่งอยู่เนาะหรือว่ามีสัญลักษณ์ไนท์แมร์แดงๆอยู่นะครับมาคุยกับคุณยายที่นั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วให้เลือกตอบข้อสามแล้วคุณยายจะให้เราส่งอุด้งนะครับจากที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเราก็เอาอุด้งให้คุณยายได้เลยเราก็จะได้แผ่นเพลงเป็นของรางวัลนั่นเองสำหรับเมือง A ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีทั้งหมดหกแผ่นด้วยกันนะทีนี้เราไปต่อกันที่เมือง Z นะครับพอวับมาถึงแล้วให้เพื่อนๆเปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็ไปที่ชื่อเสียงกลุ่มเนาะแล้วก็เลือกเข้าไปที่กลุ่มฟูบุคินะครับเพื่อวับไปที่บาร์นั่นเองหรือเพื่อนๆจะวิ่งไปที่บาร์เองก็ได้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขยันเนาะโอเคพอวับมาแล้วนะครับเราก็มาคุยกับขนตาได้เลยเลือกหัวข้อแรกแล้วก็เข้ามาที่ร้านค้ากลุ่มแล้วก็มาซื้อแผ่นเสียงเหมือนเดิมเลยนะครับทีนี้ให้เราวิ่งออกมาจากบาร์แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ทางขวามือนะครับมาคุยกับเจ้าของร้านพาเฟ่นะครับเพื่อซื้อไอติมนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอติมเนี่ยไปให้ เอ็น พี ซี คนต่อๆไปนั่นเองที่เราต้องซื้อก็คือพาเฟ่ทุเรียนนะครับผมอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นโคล่านะซึ่งโคล่าผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะหรือถ้าไม่มีก็ลองไปซื้อตามตู้กดอัตโนมัติได้นะครับผมพอซื้อเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆวิ่งตรงมาก่อนเนาะวิ่งชิดขวามาเรื่อยๆนะครับตรงป้ายสีแดงตรงนี้รอให้ถึงช่วงพลบค่ำจะมี เอ็น พี ซี ชื่อนักท่องเที่ยวหลงทางโผล่มานะครับเราก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ได้เลยจากนั้นเลือกสนทนาช่องที่สองแล้วก็เลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ตอนนั้นผมเลือกเป็นร้านยากิโทรินะแล้วเขาก็จะให้เป็นแผ่นเสียงมานะครับพอคุยจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราวิ่งไปตรงซูเปอร์มาร์เก็ตนะแล้วก็มาคุยกับแคชเชียร์จากนั้นเราก็ซื้อแผ่น CD นะครับผมอันนี้ผมก็ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นให้เราแวะมาที่ร้านมังงะแวะมาคุยกับเจ้าของร้านเลือกซื้อหนังสือแล้วก็ซื้อแผ่นเพลงนะครับราคา สองพัน และสำหรับใครที่อยากจะซื้อมังงะมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันเนาะก็ซื้อได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมขอเก็บไว้ทำคลิปแยกให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงแล้วกันนะทีนี้ให้เราแวะมาที่ร้านขายของเก่าเดินเข้าไปคุยกับคุณยายเจ้าของร้านเลือกดูสินค้าและก็ซื้อแผ่นเพลงราคา สองพัน นะครับพอเราออกมาจากร้านขายของเก่าเสร็จแล้วให้เราหันซ้ายนะครับผมวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยสุดซอยนะครับจะมีร้านไทยากิอยู่เราก็มาคุยกับเจ้าของร้านได้เลยจากนั้นให้เราเลือกหัวข้อที่สองนะครับเจ้าของร้านก็จะให้เราเอาอาหารมาให้เนาะก็คือพาเฟ่ทุเรียนและก็เครื่องดื่มรสเผ็ดนะครับพอเราส่งเสร็จแล้วก็จะได้แผ่นเพลงมานะครับผมทีนี้มาต่อกันที่เมือง F กันบ้างนะครับพอวับมาเสร็จแล้วให้วิ่งออกไปทางซ้ายมือแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปในแฟรนไชส์ซูเปอร์มาคุยกับแคชเชียร์แล้วก็ซื้อแผ่นเพลงเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยให้เราซื้อข้าวปั้นไปด้วยนะครับทุกคนก็คือโอนิกิริเนื้อย่างนะครับแล้วก็อีกสี่อันที่เหลือเนี่ยก็ซื้อเผื่อไปด้วยนะซื้อไปเลยเนาะพอออกมาจากร้านให้เพื่อนๆวิ่งตรงมาเลยนะครับผมตรงมาเรื่อยๆจะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าผู้เล่นที่กลุ้มใจพอคุยกับคนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขอให้เราไปซื้อโอนิกิริมาให้นะครับซึ่งเราก็ส่งโอนิกิริที่ซื้อมาเมื่อกี้นั่นแหละให้กับ เอ็น พี ซี คนนี้นะจากนั้นเขาก็จะให้แผ่นเพลงมาเป็นของรางวัลนะครับผม ต่อไปให้เราแวะมาที่ game center ของเมือง F นะครับมาคุยกับเจ้าหน้าที่ game center เข้ามาที่ร้านค้ากลุ่มก็จะมีแผ่นเสียงให้เราซื้อนะพอซื้อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆวิ่งออกมาทางขวามือนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงเข้าซอยมานะจากนั้นก็จะมาเจอกับผู้จัดการร้านโอเด้งนะครับผมแล้วก็เลือกคุยหัวข้อสักอย่างนะอันนี้ผมจำไม่ได้นะทุกคนว่าต้องคุยหัวข้อไหนเพราะว่าตอนนั้นผมแวะมาคุยแล้วมันก็ได้แผ่นเพลงเลยนะแต่ว่าพอมาคุยอีกรอบตอนนี้มันหายไปแล้วเนาะเพื่อนๆก็ลองคุยให้ครบทุกหัวข้อดูเดี๋ยวก็ได้แผ่นเพลงมาเองนะครับต่อไปให้เพื่อนๆแวะมาหาพนักงานร้านที่สะสม CD เนาะถ้าเปิดแผนที่เข้ามาเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมในร้านค้าของ เอ็น พี ซี คนนี้นะจะมีแผ่นเสียงสองอันเลยนะฮะทุกคนก็เลือกซื้อไปเลยทั้งหมด สี่พัน เครดิตพอซื้อเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆแวะมาที่ร้านหนังสือนะครับแล้วก็เดินออกมาทางขวามือมาคุยกับพนักงานร้านหนังสือที่เป็นมิตรเลือกซื้อหนังสือแล้วก็จะมีแผ่นเพลงให้เราซื้อเนาะราคา สองพัน เครดิตแล้วก็จะมีมังงะอีกสองเล่มนะครับทุกคนรวมจากเมือง Z ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นสี่เล่มครบทุกเล่มพอดีเนาะใครที่อยากซื้อไว้ก่อนก็ซื้อได้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับ CD ของเมือง F ที่เราสามารถหาได้เนี่ยก็จะครบแล้วนะครับผมยกเว้นแผ่นที่หนึ่งนะแผ่นที่หนึ่งเนี่ยเราจะยังหาไม่ได้นะตอนนี้นะครับเราจะไปได้อีกทีก็คือตอนเลเวลหกสิบเลยนะครับทุกคนซึ่งตามเงื่อนไขเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อก quest อย่ากินเห็ดมั่วนะสองนะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยมันจะปลดล็อกตอนเลเวลหกสิบนั่นเองจากการปลดล็อกของสะสมเห็ดเขียวจุดขาวนะครับสำหรับเลเวลห้าสิบเนี่ยใครที่ปลดล็อกเห็ดแดงจุดขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้มันจะเป็น quest อย่าเก็บเห็ดนะหนึ่งนะครับมันเป็น quest แรกเนาะส่วน quest ที่สองเนี่ยก็คือมันจะปลดล็อกเลเวลหกสิบนั่นเองมันเป็น quest ต่อเนื่องกันนะครับฉะนั้นเราก็รอกันไปยาวๆเลยนะถึงจะได้ CD หมายเลขหนึ่งของเมือง F แล้วทีนี้แผ่นเสียงอื่นๆอีกสองแผ่นนะครับแผ่นแรกให้เพื่อนๆเดินเข้าไปใน Live House จากนั้นหันซ้ายมาคุยกับเจ้าของร้านนะครับเราก็จะได้แผ่นเสียงอันที่สองมาส่วนอันแรกนะครับให้เรา warp กลับมาที่สำนักงานฮีโร่เนาะถ้าเพื่อนๆทำ quest มาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยเอ่อน่าจะหน้าจอตรงนี้มั้งหรือว่าอาจจะเป็นที่เครื่องเล่นเสียงตรงนี้นะคือผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคนถ้าเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แผ่นเสียงอื่นๆมาอีกหนึ่งแผ่นนั่นเองเนาะแค่นี้เราก็จะได้ครบทุกแผ่นแล้วนั่นเองนะครับผมและพอเพื่อนๆไปซื้อพวก CD แผ่นเสียงอะไรพวกนี้มาเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาที่เครื่องเล่นเพลงด้วยนะครับพอเรากดที่เครื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกเพลงทั้งหมดที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ